อ้าว ตาสี กำลังจะรีบไปไหนล่ะ
ก็จะรีบไปหาท่านเกษตรอำเภอน่ะสิ จะไปให้ท่านเซ็นเอกสารรับรองบุตรเกษตรให้หน่อยนะไอ้แดงลูกชายข้ากำลังจะไปเรียนที่คณะเกษตรกำแพงแสนมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ที่นั่นนะเขามีโควตาสำหรับลูกหลานเกษตรกรที่สนใจอยากที่จะเรียนเกี่ยวกับการเกษตรได้มีโอกาสเรียนที่นั่นเรียกได้ว่าลูกหลานเกษตรกรไทยคนไหนอยากเรียนเกษตรก็ต้องได้เรียน
ก็ดีนะสิ แล้วต้องใช้เอกสารอะไรบ้างล่ะ
ใช้แค่หนังสือรับรองบุตรเกษตรกรที่ลงนามโดยท่านเกษตรจังหวัดเกษตรอำเภอ นายกอบตหรือนายกเทศมนตรีคนใดคนหนึ่งจะใช้ใบรับรองการขึ้นทะเบียนเกษตรกรแทนก็ได้นะเขากำลังเปิดรับสมัครอยู่จนถึงสิ้นเดือนพฤศจิกายนนี้นะ
ดีเลยดีเลย เรื่องดีๆแบบนี้ ข้าจะได้ไปบอกลูกสาวข้าให้ไปเรียนที่คณะเกษตรกำแพงแสนบ้าง จะได้เอาความรู้กลับมาพัฒนาชุมชนของเรา
ดีเลย จะได้ไปเรียนที่นั่นด้วยกันเพราะคณะเกษตรกำแพงแสนมุ่งสร้างศาสตร์แห่งแผ่นดินเพื่อการกินดีอยู่ดีสู่สากล